เอ้ยตัด
อ่ะ
เอียดอย่างตอนล่าสุดกูอัดอัดเพลงกูอ่ะกูใช้เวลาน่าจะเบ็ดเสร็จสตูดิโอมาสิบชั่วโมง
อืม
เบ็ดเสร็จนะแต่ไม่รวมพวก mix พวกอะไรพวกเนี้ย คือก็ยังไม่รู้ว่าปกติมันคือใช้เวลาเยอะไปหรือน้อยไปนะมึงเป็นทั้งโปรดิวเซอร์มาเป็น sound en มามึงมีวิธีแบบ ไอ้ที่เวลาจะเข้าอัดมันต้องเตรียมตัวยังไงไหมวะ
อ่า เอาเรื่องนักดนตรีก่อนแล้วกัน
อ่ะ
อย่างถ้าอัดกีตาร์เนี่ย คือ คอร์ด
อืม
จดมา
อ่า
ถ้าจำไม่ได้จดมา
อ่า
คือ คือการอัดเพลงอ่ะมันคือการที่เข้ามาสร้างงานแล้วอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ห้องซ้อมที่ยังมานั่งคำหาคอร์ด
อ่า
เออมันเคยมีครั้งหนึ่งเว้ยตอนนั้นรับงานงานนั้นรับ รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์
อ่า
คือ คือนักร้องอ่ะต้องมาอัด กีตาร์เอง
อ่าฮะ
และทีเนี้ย แม่งไม่ได้เตรียมตัวแกะคอร์ดมาเว้ย
เออ
เออ แล้ว เรื่องเวลาก็สำคัญ
เออ
เออวันนั้นนะแม่ง bad ทุกเรื่องเลยหนึ่งเลยเวลาแม่งกินเวลาคนอื่นไม่ใส่ใจเวลาคนอื่น
เออ อืม
คอร์ดไม่เตรียมตัวมา
อ่า
เนี่ยมันทำให้การการสร้างงานมันไม่ใช่การสร้างงานละ
อืม
มันจะเป็นการแก้ปัญหาปลายทาง
อ่าฮะ
เออสรุปถ้าเจอปัญหาเงี้ย ในฐานะที่กูเป็นโปรดิวเซอร์กูต้องตัดสินใจ
เออ
กูก็ใช้วิธีการ ไม่ให้อัด
อ่า
กูอัดเอง
อืม
เพราะว่าหนึ่งเลยมันต้องทำเวลาให้ได้ให้ได้ตามไทม์ไลน์ที่ต้องวางไว้
อ่าฮะ
เอออันนี้คือคืออย่างกีตาร์อย่างกลองกลองก็ต้องแกะมา ยิ่งอ่านโน้ตได้ยิ่งดี
อ่า
จด pattern มาเลยว่า ตึงตึงตึงจะตีตรงนี้ตรงนี้เป็นกี่บาร์
อ่า
ตรงนี้เป็นกี่บาร์นี่จะเล่าให้ฟังอันนึง
อืม
อ่าร่วมงานกับพี่จาพี่จาไอแซคเราเนี่ยแหละ
อ่า อ่าฮะ
เพลงเพลงนั้นทำเป็นแบบ คือมันจะมีเสียงพูดก่อนเข้าเข้าดนตรีไง
อ่า
ส่วนมันก็เลยกวนตีนเพลงเนี้ย
อ่า
intro มันเป็นเจ็ดบาร์ซึ่งปกติมันจะเป็นแปดบาร์
อ่า อ่าใช่มันไม่มันเลขมันต้องลงลงสี่ลงแปด
สี่ถึงแปดใช่แต่เพลงนี้มันเป็นเจ็ด
อ่า
เราก็แบบ เออเดี๋ยวค่อยบอกพี่เขาตอนอัดก็ได้
อ่า
ที่ไหนได้พี่เขามาเป๊ะหมดเลย
อ่า
แล้วแบบเออเนี่ยมืออาชีพทำงานแล้วก็
อ่า
เนี่ยกับบางคนที่แบบไม่เตรียมตัวมาแล้วสุดท้ายมันเป็นการแก้ปัญหาหน้างาน
อ่า
อันเนี้ยมันจะทำให้คิวห้องอัด กินเวลาอีกกินเวลาคิวไม่เท่าไหร่เพราะมันเป็นเรื่องการจ่ายเงินใช่ไหมแต่การกินเวลาคนอื่นอ่ะ
อ่า อ่า
คือเราต้องคิดนะว่าทุกคนอ่ะเวลาทำงานห้องอัดอ่ะ
อ่า
มันไม่ใช่งานของตัวเองคนเดียวไง
อ่าฮะ
มันต้องดีลกับ engineer กับสตูที่ต้องทุกคนมีเวลาของตัวเองอ่ะเพราะเวลามันถูกวางล็อกไว้แล้ว
อ่า อ่าฮะ
อ่าอันนี้คือในใน part ของดนตรีก็ต้องต้องเตรียมตัวมาให้ดีอ่ะ
อ่า
ก็จะเล่าให้ฟังอีกอีกอันหนึ่งคือพี่นอ
อ่า
พี่นอตอนนั้นอัดอัด
เทพ
อัดเพลงลมหนาวคือ คือพี่วง ที โฟร์ ที มาทำใหม่แล้วก็พี่นอเป็นคนอัด
อ่า อ่า
เออกูพอเป็นพี่นออัดกูก็จัดเต็มเลยตั้งไมค์ตั้งอะไรก็ ก็ใช้เวลานานอ่ะ
อ่า
เออเกือบครึ่งชั่วโมงต้องตั้งไมค์ line wiring เลือก pre ไมค์ได้ sound ที่ดี
อืม
พี่นอมาถึงดีด ตึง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 
อืม
take แรก
อืม
เอาเลย โปรดิวเซอร์บอกชอบเลย take นี้
อ่า
แต่พี่นอบอกงั้นขอแก้ hook นิดเดียว
อ่า
สรุปพี่นออัดเบสน้อยกว่ากูตั้งตู้เบสอีก
เออ
อ่าเนี่ยเนี่ยพอพอเจอมืออาชีพบ่อยๆรู้ว่าเขาเตรียมตัวมาดีมาก
อืม
อ่าทีนี้พูดถึง part ร้องมั่ง
อ่า
part ร้องเนี่ยสำคัญมากเลยคือต้องพักผ่อนให้พอเพราะว่าการอัดร้องเนี่ยแม่งเป็นการใช้กล้ามเนื้อทั้งตัว
อ่า อ่า
คอสุขภาพเพื่อที่จะมาถ่ายทอดให้มันดี
อ่า
อันนี้คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็สำคัญเลยคือการใส่ใจคล้ายๆกับดนตรีเลย
อืม
คือมันต้องใส่ใจทุกโน้ตมาก่อนว่าท่อนเนี้ยคำเนี้ยจะเสลอนะคำนี้จะสั้น
อืม อ่า
คำนี้จะยาว อารมณ์ตรงนี้จะเป็นอารมณ์หนัก ตรงนี้จะเป็นอารมณ์เบาเพื่อที่ได้มันทุกอย่างมันคือการวางแผนมาหมดเลย
อ่า
อ่าการพักผ่อน เตรียมตัวมาเนี่ยสำคัญ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะต้องเก็บภาพด้วยเนี่ย
อ่า
หน้าผมต้องมาให้พร้อม
อ่า
เพื่อที่จะเก็บภาพเลยเนี่ยมันมันทุกอย่างมันต้องเตรียมตัวเพราะไม่งั้นน่ะห้องอัดมันจะมีคำหนึ่งที่เขาบอก
อืม
ห้องอัดไม่ใช่ห้องซ้อม
อ่า
นะมันมันเป็นที่ที่ไว้สร้างงาน
ใช่
เออ
ยิ่งยิ่งนักร้องก็จะมีเวลากับพลังที่หมดไปกับการใช้เวลาในห้องอัดด้วยนะ
ใช่คือคือประสบการณ์ที่ทำมากับหลายๆคนนะไม่ควรเกินสองชั่วโมง
อ่า
เพราะว่าสุขภาพเราอ่ะมันมันจะประมาณนั้นเพราะว่าการอัดเพลงมันใช้พลังเยอะ
อ่า
คือมันคือเอาพลังที่มีทั้งวันอ่ะ
อ่า
มาบันทึกเสียงในเพลงนั้น
ใช่
เออซึ่งเจอนักร้องกลางคืนบางบางคนนะคือแบบคือเจอเพลงที่มันเคี่ยวจริงอ่ะร้องเสร็จทำงานคืนไม่ได้เลย
อ่า อ่า
เออมันจะใช้พลังงานคนละแบบกับการเล่นคอนเสิร์ตมันคือการทำอารมณ์ทำอะไรทุกอย่างแม่งคือแบบถ้าเป็นไปได้มันคือต้องใช่ตามที่แผนที่วางไว้อารมณ์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่า อ่า
อืมก็ประมาณนี้ถ้าจะเข้าห้องอัดก็เตรียมตัวกันให้ดีเพราะไม่งั้นก็เปลืองตังค์
อ่า
กินค่าคิวเวลากินเวลาคนอื่นไปเรื่อยๆสุดท้ายงานมันจะเป็นงานที่แบบเจอกันปลายทางอ่ะ
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะลวก
ลูกๆเอ้ยปัญญาจีน
ๆอะไรวะ
ช่วย
<laughs> ชิงชิงเหรอ <laughs> โอเค
ช่วยเล่งสุย
เดี๋ยวถ้ามีเรื่องห้องอัดเรื่องอะไรข้างหน้าเดี๋ยวมาคุยกันอีก